ย ชาติชาติไทยรวมใจมาในเสรี เราเป็นไทยรวมใจสมานไมตรี มุ่งสามัคคีเลือดเนื้อชีวีต้องพลีเพื่อไทย พวกเรา
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มวลมหาประชาชน ทั้งที่อยู่ที่นี่ และทางบ้านทุกท่านครับ ผมเข้าใจว่า เวลานี้ หลายคน คงใจจดใจจ่อ อยากจะรู้ว่าในวันพรุ่งนี้นั้น ศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัย เรื่องพรบเงินกู้2 ล้านล้านบาท ว่าขัดหรือแย้งกับกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่ หลายคนจึงอยากรู้ว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง ถ้าขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทยทุกคน ที่ไม่ต้องแบกหนี้กันจนหลังแอ่นถึง50 ปี แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้น พวกเราก็ต้องก้มหน้าก้มตา ใช้หนี้2 ล้านล้านบาทบวกกับดอกเบี้ยอีก3 ล้านล้านบาท รวมเป็น5 ล้านล้านบาท เป็นระยะเวลา ยาวนานถึง50 ปี พ่อแม่พี่น้องครับ ผมอยากเรียนให้ทุกท่านทราบว่า ผมไม่ได้คัดค้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง แต่ผมขอคัดค้านการแสวงหาผลประโยชน์ จากเงินกู้2 ล้านล้านบาท โดยการใช้ความสามารถในการแข่งขันด้านคมนาคมขนส่งของประเทศมาเป็นข้ออ้าง หรือโดยการใช้ความจำเป็นในการเตรียมความพร้อม ไปสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในปีพ.ศ. 2558 เพื่อหวังที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคแห่งนี้มาเป็นข้ออ้าง พ่อแม่พี่น้องครับ เงินกู้2 ล้านล้านบาทนั้นสำคัญมาก เพราะเป็นเงินของเรา เป็นเงินที่เราจะต้องใช้หนี้คืนทั้งดอกเบี้ยและเงินต้น รวมแล้ว5 ล้านล้านบาทเป็นเวลายาวนานถึง50 ปี ที่ผมบอกว่าสำคัญก็เพราะว่ามีบางคนพูดว่า ถ้ามีการโกงกินกัน 10% คิดเป็นเงินถึง 200,000 ล้านบาท บางคนบอกว่า อาจจะกินกันถึง 20% บางคนบอกว่า อาจจะกินกันคำโตเลย ถึง 30% ก็ได้ ถ้ากินกัน 30% จากเงินกู้2ล้านล้านบาท ก็คิดเป็นจำนวนเงินมหาศาลถึง600,000 ล้านบาทครับพ่อแม่พี่น้องมากไหมครับ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ต้องช่วยกันปกป้อง ไม่ให้มีการกินกันคำโต ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำอย่างบูรณาการ สำนวนนี้ทราบไหมครับว่าเป็นของใคร พ่อแม่พี่น้องครับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี จะต้องไม่มีพฤติกรรมเอื้อ หรือปูทางให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน แต่นายกยิ่งลักษณ์หาเป็นเช่นนั้นไม่ ผมจึงจำเป็นต้องตั้งข้อกล่าวหานายกยิ่งลักษณ์4ข้อหาดังนี้คือ ข้อหาที่1เตรียมการโกง ข้อหาที่2โยงบ้านตัวเอง ข้อหาที่3ไม่เกรงสภา และข้อหาที่4ตบตาประชาชน สำหรับข้อกล่าวหาที่หนึ่งนั้น เป็นการเตรียมการโกง ผมขอกล่าวหานายกยิ่งลักษณ์ว่า มีพฤติกรรมเอื้อให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน โดยการกู้เงิน2ล้านล้านบาท แทนการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี ซึ่งสามารถใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งได้ครบทุกโครงการ ตามที่บรรจุอยู่ในแผนเงินกู้2ล้านล้านบาท ไม่จำเป็นต้องกู้เงิน2ล้านล้านบาท ก็ทำได้ พ่อแม่พี่น้องครับที่ผมกล้าพูดเช่นนี้ก็เพราะว่า ผมได้ตรวจสอบแผนการใช้เงิน2ล้านล้านบาท ในเวลา7ปี ที่รัฐบาลบอกว่าจะใช้เงิน2ล้านล้านบาท7ปีนั้น ปรากฏว่า ไม่ได้สร้างภาระหนัก ให้กับงบประมาณรายจ่ายประจำปีเลย โดยเฉพาะปีแรก ที่ใช้แค่เพียง 103,000 ล้านบาทเท่านั้น ยิ่งดูเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูง ยิ่งไม่น่าเป็นห่วงครับ เพราะรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นมีความสามารถจะใช้เงินปีแรก แค่เพียง33ล้านบาทเท่านั้น ผมจึงมั่นใจว่า สามารถใช้งบประมาณรายจ่ายประจำได้ โดยไม่จำเป็นต้องกู้เงิน2ล้านล้านบาท รถไฟความเร็วสูงนั้นต้องใช้เงินลงทุนสูงถึง8แสนล้านบาท แต่ปีแรกนั้นรัฐบาลมีความสามารถจะใช้เงินแค่เพียง33ล้านบาทเท่านั้น แต่เหตุที่ รัฐบาลนี้บอกว่าจำเป็นต้องกู้เงิน2ล้านล้านบาทก็เพราะว่า โกงได้ง่ายครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะการใช้เงินกู้2ล้านล้านบาทนั้นไม่ต้องมีเอกสารมากมาย โดยเฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูง ซึ่งต้องใช้เงินถึง8แสนล้านบาทหรือคิดเป็น 40% ของเงินกู้2ล้านล้านบาท มีเอกสารเพียงไม่กี่แผ่น การศึกษาการออกแบบยังไม่แล้วเสร็จ รัฐบาลก็สามารถทำให้สภาเห็นชอบได้ ไอตอนเห็นชอบนั้นก็มีการเสียบบัตรกดบัตรลงคะแนนกันครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ ต่างกับการใช้งบประมาณแผ่นดิน งบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ต้องมีเอกสารมากมายหลายกล่อง ทั้งการศึกษาความเป็นไปได้การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม มีแบบรายละเอียดซึ่งสามารถใช้ในการคำนวณคิดราคาค่าก่อสร้างค่าเวนคืนที่ดิน และค่าจ้างที่ปรึกษาได้อย่างถูกต้องแม่นยำ พี่น้องครับ ด้วยเหตุที่เงินกู้2ล้านล้านบาทนั้น ไม่มีรายละเอียดเลย ผมจึงถือว่าเป็นการเลี่ยงการตรวจสอบ จึงนำไปสู่การโกง การเตรียมการโกงเงินกู้2ล้านล้านบาทนั้น เขามี3วิธีครับพ่อแม่พี่น้อง วิธีที่1นั้นเป็นการเพิ่มเงินลงทุน โดยการบวกเพิ่ม ค่าก่อสร้าง ค่าเวนคืนที่ดินและค่าจ้างที่ปรึกษา เฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูงเพียงโครงการเดียว มีเงินลงทุนโครงการแพงกว่าสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์ ถึง 303,000 ล้านบาทหรือคิดเป็น 60% ครับพ่อแม่พี่น้อง เงินจำนวนมากมายมหาศาลขนาดนี้ จะไปตกอยู่ที่กระเป๋าใครผมไม่ทราบ แต่ต้องติดตามกันต่อไป เพราะฉะนั้นที่มีการพูดกันว่าจะมีเงินทอนจากเงินกู้2 ล้านล้านบาท จำนวน 30% หรือคิดเป็น6 แสนล้านบาทนั้น จึงมีความเป็นไปได้ครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะแค่เฉพาะโครงการรถไฟความเร็วสูงเพียงโครงการเดียวเท่านั้น ก็ปาเข้าไปถึง 303,000 ล้านบาทเข้าไปแล้ว ในชั้นกรรมาธิการวิสามัญซึ่งผมเป็นอยู่ด้วยนั้นเป็นกรรมาธิการอยู่ด้วย ก็พยายามซักถามรัฐบาลว่าทำไมราคามันถึงแพงกว่า สมัยท่านนายกอภิสิทธิ์มากมายขนาดนี้ ขอให้เขาลดราคาลงด้วยเหตุผลต่างๆนานา แต่รัฐบาลไม่ยอมลดลงแม้แต่บาทเดียว แต่กลับคิดราคาเพิ่มขึ้นถึง322ล้านบาท ผมขอให้ลดราคาลงแต่กลับเพิ่มขึ้นเป็นงั้นไปครับพ่อแม่พี่น้อง นายกยิ่งลักษณ์อาจจะแก้ตัวว่าเหตุที่เงินลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูง แพงกว่าสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์มากมายนั้น เพราะต้องสร้างเป็นทางยกระดับ เป็นทางยกระดับลอยฟ้าเพื่อหนีน้ำท่วม ผมขอแย้งว่า เส้นทางที่เป็นทางยกระดับเพื่อหนีน้ำท่วมนั้น มีไม่มาก มีไม่ถึง 10% ของความยาวทั้งหมดครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นราคาจึงไม่ควรจะแพงมากขึ้นถึงขนาดนี้ ที่สำคัญก็คือในสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์นั้น เส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่ทำการศึกษาออกแบบไว้ ก็ไม่ได้วิ่งบนระดับพื้นดินทั้งหมด ช่วงไหนที่ผ่านตัวเมืองก็จำเป็นต้องยกระดับ ช่วงไหนที่ข้ามแม่น้ำก็ต้องสร้างสะพาน ช่วงไหนที่ผ่านภูเขาก็ต้องเจาะอุโมงค์ช่วงไหนที่ผ่านพื้นดินที่เป็นดินอ่อนก็ต้องตอกเสาเข็ม ด้วยเหตุนี้ ราคาจึงไม่ควรจะต่างกันมากถึงขนาดนี้ หากเป็นไปตามที่นายกยิ่งลักษณ์กล่าวอ้างจริง ก็ไม่จำเป็นต้องสร้างทางยกระดับเพื่อหนีน้ำท่วม เพราะอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยออกพรกเงินกู้ 350,000 ล้านบาทเพื่อใช้ในการป้องกันน้ำท่วมอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องสร้าง รถไฟความเร็วสูงเป็นทางยกระดับเพื่อหนีน้ำท่วมอีก เป็นการใช้เงินซ้ำซ้อน อีกทั้งในหลายโครงการตามแผนเงินกู้2 ล้านล้านบาท ก็ไม่ได้สร้างเป็นทางยกระดับผมขอยกตัวอย่างเช่น รถไฟทางคู่ ก็วิ่งอยู่ในระดับพื้นดิน ต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง นั่นคือเป็นการเตรียมการโกงวิธีที่หนึ่ง ต่อไปเป็นการเตรียมการโกงวิธีที่สอง รัฐบาลยิ่งลักษณ์ปิดโอกาสไม่ให้เอกชนเข้าร่วมประมูลเข้าร่วมลงทุน นายกยิ่งลักษณ์ต้องการลงทุนเองทั้งหมด 100% ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ อภิมหาโครงการดังเช่นโครงการรถไฟความเร็วสูง ไม่ว่าที่ไหนในโลกเขาจะเปิดโอกาสให้เอกชนเข้าร่วมลงทุน เพื่อลดภาระทางการเงินของรัฐบาล เพื่อลดความเสี่ยงของภาครัฐ แต่นี่ที่ประเทศไทยประเทศที่ยังไม่รวย กลับเลือกที่จะลงทุนเองทั้งหมด 100% เพราะอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง เขามีเหตุผลสองประการก็คือ ประการที่หนึ่ง ถ้าให้เอกชนเข้าร่วมลงทุน จะทำให้เงินลงทุนลดลง เงินทอนก็จะลดตามลงด้วย เอกชนเข้ามาลงทุนส่วนหนึ่ง เหลืออีกส่วนหนึ่งรัฐบาลลงทุนก็จะทำให้มีเงินทอนลดน้อยลง ประการที่สอง ถ้าเอกชนตัดสินใจเข้าร่วมลงทุน เขาจะต้องตรวจสอบเงินลงทุนทั้งค่าก่อสร้างค่าเวรคืนที่ดินค่าจ้างที่ปรึกษาอย่างละเอียดรอบคอบไม่ให้ผิดไม่ให้เพี้ยน ไม่ให้มีเงินทอน เพราะเขาไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งหรือมีส่วนร่วมในการจ่ายเงินทอนครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงของไทย แม้กระทั่งขบวนรถไฟ ที่ปกติจะมอบให้เอกชนเป็นคนจัดซื้อมาจัดหามา แต่นี่ คิดจะซื้อเองทั้งหมด โดยใช้เงินจำนวนมากถึง 150,000 ล้านบาท ที่น่าเป็นห่วงก็คือ นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเตรียมจะจัดซื้อขบวนรถไฟความเร็วสูง ก่อนที่จะก่อสร้างทางรถไฟและสถานี พ่อแม่พี่น้องคงนึกออกนะครับว่า ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา ไม่ได้ก่อสร้างทางรถไฟไม่ได้ก่อสร้างสถานีหรือก่อสร้างแล้วสร้างไม่เสร็จ ขบวนรถไฟที่ซื้อมาแล้ว ก็จะกลายเป็นเศษเหล็ก ดังที่ได้เกิดขึ้นแล้วกับโครงการโฮปเวล ที่ขบวนรถไฟถูกทิ้งไว้ที่จังหวัดชลบุรี นายกยิ่งลักษณ์อาจจะแย้งว่าการจัดซื้อขบวนรถไฟความเร็วสูงก่อนนั้น มีข้อดี ข้อดีที่ว่าก็คือ จะช่วยการออกแบบชานชาลาสถานี ให้มีขนาดพอดีกับขบวนรถไฟความเร็วสูง ต่างจากอดีตที่ผ่านมา ที่การออกแบบชานชาลา ทำการออกแบบก่อนที่จะซื้อขบวนรถไฟ ทำให้มีปัญหาขบวนรถไฟความเร็วสูงเนี่ย ห่างจากพื้นชานชาลา นั่นเป็นเหตุผลของคนที่อยู่เบื้องหลังนายกยิ่งลักษณ์ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมขอเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบว่า นายกยิ่งลักษณ์ไม่จำเป็นต้องซื้อขบวนรถไฟมาก่อน ก็สามารถออกแบบพื้นชานชาลา ไม่ให้มีปัญหาดังกล่าวได้ และที่ไหนในโลกก็ทำกันอย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับผมอยากจะบอกว่าการจัดซื้อขบวนรถไฟมาก่อนนั้น จะเป็นการล็อกสเปค ไปสู่ การจัดหาอะไหล่ การซ่อมบำรุงรักษา ระบบอาณัติสัญญาณระบบสื่อสารและระบบควบคุมการเดินรถ เป็นการผูกขาดวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจึงพูดได้ว่าการจัดซื้อขบวนรถไฟความเร็วสูงมาก่อนนั้น ใช้เงินมากถึง 150,000 ล้านบาท จะนำไปสู่การกินคำโตอีกคำหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้เสนอรัฐบาลยิ่งลักษณ์ว่า รัฐบาลควรที่จะให้เอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการรถไฟความเร็วสูง ซึ่งจะทำให้รัฐบาลไม่จำเป็นต้องกู้เงินถึง2 ล้านล้านบาท นายกยิ่งลักษณ์อาจจะชี้แจงว่า รัฐบาลจะให้เอกชนเข้าร่วมลงทุนในโครงการนี้ เส้นทางที่เดินอยู่ก็คือจากโคราชถึงหนองคาย หรือจากหัวหินไปสู่ปะดังเบซา อาจจะตอบอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ผมขอแย้งว่า ถ้านายกยิ่งลักษณ์มีแนวทางเช่นนั้นจริง ก็จะต้องเริ่มเสียแต่วันนี้ โดยการให้เอกชนร่วมลงทุนทั้ง4เส้นทาง คือเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพโคราช กรุงเทพหัวหินและกรุงเทพระยอง เพื่อจะได้ไม่จำเป็นต้องกู้เงินถึง2 ล้านล้านบาท พ่อแม่พี่น้องครับต่อไปเป็นการเตรียมการโกงวิธีที่3รัฐบาลนี้ ไม่ให้เจ้าหน่วยงานเจ้าของโครงการ กู้เงินเองตามที่เคยปฏิบัติ ที่ผ่านมาหน่วยงานเจ้าของโครงการจะกู้เงินเอง ผมขอยกตัวอย่างเช่น การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ที่กู้เงินมาก่อสร้างรถไฟ รถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากใจกล้าหรือองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่น ใจกล้านั้นก็คิดดอกเบี้ยถูกมากครับ ยกตัวอย่างเช่นเส้นทาง ที่เปิดให้บริการแล้วเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินจากหัวลำโพงถึงบางซื่อ ใจกล้าคิดดอกเบี้ยแค่เพียง 0.75% เท่านั้น เหตุที่นายกยิ่งลักษณ์ไม่ยอมให้หน่วยงานเจ้าของโครงการกู้เงินจากใจกล้าตามที่เคยปฏิบัติ แต่ให้ใช้เงินกู้2 ล้านล้านแทนก็เพราะว่า 1. ใจกล้าจะตรวจสอบผลการศึกษาอย่างละเอียด ถ้าเห็นว่าไม่คุ้มค่ากับการลงทุนก็จะไม่ให้กู้ นายกยิ่งลักษณ์ก็รู้ดีว่าโครงการนี้ผมหมายถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงนั้น ไม่คุ้มค่าที่จะลงทุน จึงเลี่ยงที่จะสู้ จึงเลี่ยงจะกู้เงินจากใจกล้า แต่หันมากู้เงิน2 ล้านล้านบาทแทนเพราะหวังที่จะใช้ เงินก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง8 แสนล้านบาทให้ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ประการที่สองก็เพราะว่าใจกล้าเขาจะคุมเข้ม ไม่มีการทุจริต เขาจะตรวจสอบการดำเนินงานทุกขั้นตอนอย่างละเอียดให้มีความโปร่งใส จะตรวจสอบเรื่องราคาค่าก่อสร้างค่าเวรคืนที่ดินค่าจ้างที่ปรึกษา ถ้าพบว่ามีเงินทอนก็จะไม่ให้กู้ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เนื่องจาก เวลามีจำกัดจะถึงเวลาเคารพธงชาติ อันที่จริงผมมีเนื้อหาสาระอีกมากครับพ่อแม่พี่น้อง ที่จะเล่าสู่กันฟัง ว่าถ้าพรุ่งนี้ โชคดีของพวกเรา ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่าพรบเงินกู้2 ล้านล้านบาทของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้น ขัดหรือแย้งกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ รัฐบาลก็ไม่สามารถกู้เงินได้ เราก็ไม่ต้องเป็นหนี้50 ปีดีไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แต่พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกลัวว่าแม้จะไม่มีเงินกู้2 ล้านล้านบาท เราก็สามารถก่อสร้างโครงการต่างๆได้ทั้งหมดตามแผนเงินกู้2 ล้านล้านบาท ถนนหนทางรถไฟรถไฟฟ้า รถไฟทางคู่ก่อสร้างได้หมดครับพ่อแม่พี่น้อง โดยใช้งบประมาณประจำปีปกติธรรมดา การใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้น ดีกว่าการกู้เงินครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนตรวจสอบได้ว่าการใช้จ่ายเงินนั้นถูกต้องโปร่งใส หรือไม่ พ่อแม่พี่น้องครับ ในทางกลับกัน ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า เงินกู้2 ล้านล้านบาท ไม่ขัดหรือแย้งกับ กฎหมายรัฐธรรมนูญ ผมเชื่อว่า เราทุกคน ก็ให้ความเคารพคำตัดสินคำพิพากษาของศาลใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับผมเข้าใจว่าถึงเวลาเคารพธงชาตินะครับ
เอาละครับพี่น้องครับปรบมือให้ดร.สามารถราชพลสิทธิ์ครับพี่น้องครับ ถ้าพรุ่งนี้คุณ